ณใจกลางของดินแดนอิสระชนที่ถูกโอบล้อมด้วยเทือกเขาสูงตระหง่าน มีหุบเขาเล็กๆ ที่ชื่อว่ามายา ที่ซึ่งผู้คนจากเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกัน อยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนาน ภายใต้กฎบัตรที่สลักไว้บนศิลาศักดิ์สิทธิ์ ทุกชีวิตมีคุณค่าเท่าเทียมกัน และจักได้รับการแบ่งปันอย่างเสมอภาค เหล่าพลเมืองและเสียงกระซิบแห่งความไม่พอใจ หมู่บ้านสลักหิน ชนเผ่าก้อนเมฆ อาจารย์ใหญ่เอลเดอร์ ผู้นำที่เคร่งครัด และเปี่ยมด้วยปัญญา เป็นผู้ถือครองธรรมเนียมแห่งความเท่าเทียมอย่างสูงสุด พวกเขาเชื่อว่าทุกคนต้องได้รับส่วนแบ่งเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตจากไร่ ชั่วโมงทำงาน หรือแม้กระทั่งความเงียบสงบยามค่ำคืน แต่โครนอส ช่างแกะสลักหินผู้มีพรสวรรค์ล้ำเลิศ ซึ่งใช้เวลาและความอุตสาหะมากกว่าคนอื่นหลายเท่า ในการสร้างสรรค์ผลงานอันเป็นที่ต้องการของคนทั้งหุบเขา เริ่มรู้สึกคับข้องใจ ถ้าฉันทำงานหนักกว่า3เท่า แต่ได้แค่ส่วนแบ่งเท่ากับคนที่หลับไหลครึ่งวัน มันคือความเท่าเทียมจริงหรือ โครนอสเคยเปรยกับเพื่อนบ้านอย่างขมขื่น หมู่บ้านลำธารใส ชนเผ่าสายน้ำ ที่นี่เต็มไปด้วยชาวประมงและผู้เชี่ยวชาญด้านการชลประทาน กัปตันริว ชายผู้เคยสูญเสียลูกเรือไปกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ มีความมุ่งมั่นที่จะรักษากฎแห่งความยุติธรรมตามความสามารถและความจำเป็น ริวมองว่าการให้ทุกคนเท่ากันอาจทำให้ทรัพยากรไปไม่ถึงมือคนที่ต้องการที่สุด ในสายตาของริว เม แม่ม่ายลูกสาม ที่ต้องดูแลลูกเล็กและไร่ที่แห้งแล้ง ควรได้รับส่วนแบ่งน้ำและอาหารมากกว่า ซีอุส ชายหนุ่มโสดที่แข็งแรงที่สามารถหาเลี้ยงตัวเองได้สบายๆ ความยุติธรรมคือการชดเชยสิ่งที่ขาดหาย ไม่ใช่การยัดเยียดความเท่ากัน ริวประกาศกร้าวในที่ประชุมเล็กๆ ของหมู่บ้าน หมู่บ้านป่าทึบ ชนเผ่ารากไม้ เป็นที่อยู่ของนักปรุงยาและผู้พิทักษ์ป่า เนเฟล หญิงสาวผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา และมีความสามารถในการรวบรวมสมุนไพรหายาก เนเฟลเชื่อในความเท่าเทียมกันอย่างแท้จริง แต่ในมุมมองของเธอคือ ความเท่าเทียมกันในการเริ่มต้น เนเฟลใช้เวลาหลายวันเดินป่าเสี่ยงอันตรายเพื่อหาสมุนไพรที่ใช้รักษาได้ทั้งหุบเขา แต่เมื่อนำสมุนไพรนั้นมาแบ่งปันตามกฎเท่าเทียม ผู้คนที่ไม่เคยเข้าป่าเลย ก็ได้รับสิทธิ์ในการใช้ยาเท่ากับคนที่เจ็บป่วยหนัก หรือคนที่ลงแรงช่วยเก็บ เนเฟลจึงเริ่มซ่อนสมุนไพรบางส่วนไว้ เพื่อมอบให้แก่ผู้ที่คู่ควร หรือจำเป็นตามการตัดสินของเธอเอง วันประชุมสภาและข้อพิพาทที่ปะทุขึ้น ความตึงเครียดถึงจุดสูงสุดในวันประชุมสภาใต้ต้นไม้แห่งสัจจะ ปัญหาที่ 1 การแบ่งปันผลผลิตข้าวสาลี อาจารย์ใหญ่เอลเดอร์เสนอให้แบ่งข้าวสาลีจำนวน 100 กระสอบ ออกเป็นส่วนเท่ากันสำหรับทุกครอบครัว โครนอส ช่างแกะสลักหิน ลุกขึ้นประท้วง ถ้าทุกคนได้เท่ากัน ใครจะอยากสร้างสรรค์งานที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษและเวลามากมาย ฉันขอส่วนแบ่งพิเศษ เพราะผลงานของฉันเพิ่มมูลค่าและความสุขให้ทั้งหุบเขา กัปตันริว ชาวประมง แย้งว่าความต้องการคือสิ่งสำคัญ เมและลูกๆของเธอต้องการอาหารมากกว่าซีอุส ผู้แข็งแรง พวกเราต้องมอบ 5 กระสอบให้เม และ 1 กระสอบให้ซีอุส นั่นคือการยุติธรรม ซีอุส ชายหนุ่มโสด โต้กลับด้วยสีหน้าไม่พอใจ ถ้าให้คนที่ทำงานน้อยกว่า หรือมีความสามารถน้อยกว่าฉันเพียงเพราะมีลูกเยอะ แล้วแรงจูงใจของฉันคืออะไร ฉันก็จะเริ่มทำงานน้อยลงเหมือนกัน แล้วใครจะมาหาปลาให้หมู่บ้าน ปัญหาที่ 2 การใช้ทรัพยากรหายาก เนเฟลถูกตั้งคำถามเรื่องการเก็บสมุนไพรหายากไว้ใช้เอง เอลเดอร์ผู้นำเผ่า เจ้าฝ่าฝืนกฎแห่งความเท่าเทียม สมุนไพรนั้นเป็นของสาธารณะ และต้องถูกแบ่งปันอย่างเปิดเผย เนเฟลตอบด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว ข้าใช้ปัญญาและชีวิตเข้าเสี่ยงเพื่อหาสิ่งนี้มา ข้าจะมอบให้แก่คนที่ข้ารู้ว่าใช้มันเพื่อรักษาชีวิตที่สำคัญที่สุดตามความจำเป็นเร่งด่วน การให้คนที่เพียงแต่ต้องการ แต่ไม่ได้ป่วยหนักเท่าคนอื่น คือการทำลายความยุติธรรมในทางปฏิบัติ บทสรุปบนเส้นทางที่ไม่มีวันบรรจบ การประชุมจบลงด้วยความวุ่นวายและไม่มีข้อสรุป หุบเขามายาแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ผู้คนเริ่มรวมกลุ่มตามความเชื่อของตนเอง คือกลุ่มที่ยึดมั่นในความเท่าเทียมโดยสมบูรณ์ คือเท่ากันคือยุติธรรม กลุ่มที่ต้องการความยุติธรรมเชิงชดเชย คือให้ตามความจำเป็น และกลุ่มที่เริ่มเรียกร้องความยุติธรรมเชิงผลตอบแทน คือให้ตามความสามารถและผลงาน โครนอสหยุดแกะสลักหินและเริ่มปลูกข้าวสาลีอย่างหงุดหงิด เพราะการทำงานสร้างสรรค์ไม่คุ้มค่ากับการลงทุน ริวเริ่มตั้งกองกำลังพิทักษ์ลำธารเพื่อจัดสรรน้ำให้เฉพาะผู้ที่เขาตัดสินว่าจำเป็นเท่านั้น เนเฟลเก็บตัวในป่าลึก และแบ่งสมุนไพรให้แก่คนที่เขาศรัทธาในการใช้ชีวิตเท่านั้น เมื่อทุกคนพยายามสร้างสังคมที่ยุติธรรมในแบบของตนเอง หุบเขามายาที่เคยเป็นอิสระชน กลับกลายเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยความสงสัยและความขัดแย้ง เพราะทุกคนต่างทำในสิ่งที่ถูกต้องในมุมมองของตัวเอง แต่กลับมองข้ามความจริงว่าการเรียกร้องความเท่าเทียมในบริบทหนึ่ง อาจกลายเป็นการทำลายความยุติธรรมในอีกบริบทหนึ่ง และการแสวงหาความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบสำหรับคนหนึ่ง อาจต้องแลกมากับการทำลายความเท่าเทียมของอีกคนหนึ่งเสมอ